คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
เรื่องจากเมลวันนี้นะคะมาจากคุณอู๋ชื่อเรื่องว่าไม่ไกลจากกรุงเทพ
อืม ไม่ไกลจากกรุงเทพ
กรุงใช่ค่ะ
อ่าสวนสยามทะเลกรุงเทพ อะไรไม่ใช่คนละอันกันอ่าอ่าเชิญเชิญเชิญ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะคุณอู๋เขาก็ขอเกริ่นคร่าวๆนิดนึงก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยเขาอ่ะไม่เคยฟังเรื่องจาก The Ghost เลย
อืม
แต่ว่าวันนั้นน่ะเปิด YouTube เล่นๆแล้วก็ไปสะดุดตากับเรื่องนึงคือเรื่องมีห้องว่างให้เช่าของคุณแนนเขาก็เลยเริ่มฟังเรื่องนั้นเป็นเรื่องแรก
อ่ะ อ๋อ อ่าอ่าอ่าอืม
ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเป็นต้นมาเขาก็ หาเรื่องใน The Ghost ฟังมาเรื่อยๆ เพราะโดยส่วนตัวแล้วคุณอู๋ว่าไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบลี้ลับเรื่องผีๆเท่าไหร่
อ่า อืม
จนกระทั่งมาเจอเหตุการณ์ครั้งเนี้ยทำให้เขา เชื่อแล้วก็เปลี่ยนมุมมองความคิดไปอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม
ค่ะ เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งธันวาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดค่ะ
ครับ
ตอนนั้นคุณอู๋กับแฟนนะเขาอยากท่องเที่ยวด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์
อ่า
อยากหาที่เที่ยวที่ ไม่ไกลจากกรุงเทพมากๆ
อืม
แล้วด้วยความที่ตอนนั้นนะคะกระแสแบบ แคมปิ้งอะค่ะ
อืม
กำลังมาเขาก็เลยอยากลองไปกางเต็นท์หาที่กางเต็นท์ไม่ไกลมากพอขี่มอไซค์แบบสบายๆ
อ่า อ่า
เขาก็เลยตกลงกับแฟนเขาเนี่ยไปที่ที่หนึ่ง
อืม
เออที่เนี่ยจังหวัดเนี้ยมีอุทยานมีน้ำตกอะไรสวยเลย
อืม
แล้วที่สำคัญคุณอู๋ search หาข้อมูลปรากฏว่า
ครับ
มันมีอยู่ที่หนึ่งในจังหวัดเนี้ยเขามีลานให้กางเต็นท์ฟรีแบบไม่เสียค่าใช้จ่าย
โอ้
ก็เลยแบบเข้าแก๊ปที่เขาคิดไว้กับแฟนเลย
แจ๋ว อืม
<coughs> ทีนี้นะคะรุ่งเช้าเขาก็เลยออกเดินทางกัน
ครับ
จำได้ว่าตอนนั้นน่ะเออแวะน้ำตกก่อนที่แรก
อืม
เขาก็กับแฟนเนี่ยเขาก็ไปถึงน้ำตกเขาก็เดินเที่ยวกันชั้นแรกๆของน้ำตกอ่ะก็ยังมีคนเล่นพอประมาณไม่เยอะมากเท่าไหร่
อืม ครับ ครับ
คุณอู๋กับแฟนก็เลยตัดสินใจที่อยากจะเดินขึ้นไปน้ำตกอีกชั้นสองชั้นสาม
อ่า
ปรากฏว่าพอเดินขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยจากที่มีคนก็ไม่มีคนแหละ
อืม
แล้วก็ไม่มีใครเดินสวนลงมาด้วย
ครับ
คุณอู๋กับแฟนเขาก็ยังไม่ได้คิดอะไรก็แวะถ่ายรูปหยอกล้อตามภาษาคนเป็นแฟนกันนะนะคะ
อืม
สักพักอยู่ๆทั้งคู่เนี่ยได้ยินเสียงเหมือนคนน่ะกระโจนข้าม ทางที่เขากำลังจะเดินอยู่ด้านหลัง
อืม อืม
เสียงของที่ได้ยินอ่ะมันเสียงแบบ มันไม่ใช่คนอ่ะมันเหมือนอะไรตกลงมา
อืม ครับ
เขาก็หันไปปรากฏว่า มันไม่มีอะไรเลยไม่มีใบไม้กิ่งไม้อะไรตกลงมาเลย
อืม อ่า
คุณอู๋กับแฟนก็เลยจากที่ถ่ายรูปแซวกันไปแซวมาก็หยุด
อืม
แล้วก็มองหน้ากันแต่ก็ไม่พูดอะไร
ครับ
ก็เหมือนรู้ใจกันว่าโอเคกลับ ก็เลยเดินออกมาจากน้ำตก
อืม
พอมาถึงรถมอเตอร์ไซค์ก็ยังไม่พูดอะไรกันแต่ก็รีบแต่งตัวแบบเขาเป็น biker เขาก็ต้องใส่ชุดคลุมอะไรใช่ไหมคะ
ครับ
ก็รีบใส่ชุดใส่เสื้อแล้วก็ออกจากน้ำตกอันนั้นมาก็ยังไม่พูดอะไรกันอีกจนขี่มอเตอร์ไซค์ไปถึงจุดหมายจุดหมายของเขาก็คือลานกลางเต็นท์ฟรีที่บอกไปเมื่อตอนต้นน่ะนะคะ
อืม ครับ
ไปถึงเนี่ยประมาณสักสี่โมงเย็นทั้งคู่ก็จัดแจงกางเต็นท์ กางผ้าแล้วก็วางเก้าอี้ถ่ายรูปเช็คอินอะไรกันตามประสา คุณหนูบอกว่าวิวตรงหน้าคือสวยมากๆและที่สำคัญลานกลางเต็นท์เนี้ย
อื ม ๆ
เขามอง
อืม
ไปข้างหน้าเป็นวิวของประเทศเพื่อนบ้านด้วย
อา ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้คุณอู๋เขาก็ถ่ายรูปไปเรื่อยๆเขาก็เดินสำรวจไปรอบๆปรากฏว่าห่างไปอีกสักพักหนึ่งเนินด้านบนจะมีเหมือนเป็นห้องหรือฐานปฏิบัติการของพวกทหารชายแดนอะนะคะ
ครับ อา
แล้วส่วนด้านล่างเยื้องลงมาหน่อยก็จะมีลานจอดฮอ
ๆ อา
คุณอู๋บอกว่าวันนั้นที่เขาไปกลางอ่ะไม่มีเจ้าหน้าที่เลยสักคน
ครับ
ไม่มีอะไรเลยมีแต่น้องหมาเดินไปเดินมา
ครับ
คุณหนูกับแฟนก็กางนู่นกางนี่ถ่ายรูปอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม ๆ
ก็ยังไม่มีใครเดินขึ้นมาแม้กระทั่งนักท่องเที่ยว
ครับ
จนกระทั่งเกือบเกือบหกโมงเย็น ก็มีแฟนคู่หนึ่ง
อืม
ขับรถเก๋งขึ้นมา
ครับ
คุณหนูบอกว่าตอนนั้นที่เห็นน่ะโหสบายใจเลยโอเคมีเพื่อนแล้ว
มีเพื่อน
ใช่ยังไงคืนนี้ก็ไม่ได้อยู่กับแฟนสองคนบนนี้แน่ๆแฟนสองคนที่เพิ่งขึ้นมาใหม่อะนะคะก็ทักทายแล้วก็เอาเก้าอี้แคมป์มาตั้งแล้วก็นั่งกินอะไรเรื่อยเปื่อย
เออ ๆ ๆ อืม
คุณหนูเขาก็บอกเอ๊ะแต่ทำไมไม่กางไม่กางเต็นท์
ครับ
ก็เลยยังไม่ได้ถามอะไรจนกระทั่งฟ้าเริ่มมืดอยู่ๆสองคนนั้นก็หันมาบอกว่าเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับพอดีจองที่พักข้างล่างหมู่บ้านไว้
เออ อา
คุณหนูก็บอกนึกในใจอ้าว ซวยแล้วไง สรุปว่าคืนนี้ต้องอยู่กับแฟนแค่สองคนแน่ๆใช่แค่มาเหมือนดื่มด่ำบรรยากาศเฉยๆคุณอู๋เขาก็ยังไม่ได้คิดอะไรอีกจนกระทั่งถึงเวลากลางคืนที่จะเข้านอนอะนะคะ
ไม่ได้มากางตรงนี้ เออ เออ ครับ
บรรยากาศเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างแบบ ไม่คาดคิดเลยที่บอกเปลี่ยนไปคุณอู๋บอกว่าจากที่ไม่มีลมก็มีลม
อืม ครับ
จากที่อากาศไม่ค่อยเย็นมากก็เย็นจนต้องหยิบเสื้อกันหนาวขึ้นมาใส่
อา
ทีนี้ <coughs> ขอโทษค่ะคุณอู๋เขาก็เลย
อา
เอ่อที่เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีมาก
อา
เขาไป ที่ฐานห้องฐานปฏิบัติการของทหารนะคะ
ครับ
เขาก็ไปหยุดไปไปหยิบเทียนมาเพื่อจะมาปักแล้วจุดรอบๆเต็นท์
อืม ครับ
แล้วเขาก็ดันไปเจอธูปเขาก็เลยหยิบธูปมา
อืม
เพื่อที่คืนนี้ก่อนนอนอ่ะเขาจะเอาไปปักแล้วก็เหมือนบอกเจ้าที่เจ้าทาง
อา
ค่ะก่อนนอนเนี่ยทั้งสองก็ อย่างที่บอกเลยก็คือจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทาง
อืม
แล้วก็เข้ามาในเต็นท์รูดซิปเตรียมตัวจะนอนเพราะด้วยความที่ทั้งสองอะค่ะขับมอเตอร์ไซค์มาก็ทำให้เผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้
อืม อืม
จนกระทั่งตอนกลางคืนอะนะคะ อันนี้ เป็น part ของแฟนคุณอู๋แหละ
อืม
จู่ๆแฟนของคุณอู๋เนี่ยเขาบอกเขาได้ยินเสียงรูดซิป
อืมสิบเต็นท์
ของเขาเอง
เออเออ
ค่อยๆลูดขึ้น
อ่า
แต่แฟนคุณอู๋เขาก็เพลียใช่ไหมคะเขาก็บอกเขาก็หลีตานิดหนึ่งปรากฏว่าสิ่งที่แฟนคุณอู๋เห็นน่ะ
ครับ
คือผู้ชายใส่ชุดทหาร
อืม
ผิวเหมือนคนปกติทั่วไปเลยแต่ออกไปทางเหลืองหน่อยๆ แต่ผิวแห้งเหมือนใบไม้
ครับ
หน้าตี๋ ค่อยๆโผล่หน้าแล้วก็เข้ามาในเต็นท์ครึ่งหนึ่ง
อืม
แววตาไม่มี ไม่มีแววอะค่ะ
ครับ
มองนิ่งๆมองหน้าแฟนคุณอู๋สักพักเหมือนพอเขาเห็นว่าแฟนคุณอู๋ก็มองอะผู้ชายคนนั้นก็ หายไปแวบออกไป
อืม อืม
ซึ่งคุณอู๋บอกว่า ถ้าเป็นปกติแฟนเขาอะกรี๊ดแล้วแต่เหมือนตอนนั้นแฟนเขานึกอะไรไม่รู้เขาก็นิ่งไปแล้วก็หลับต่อ
ฮะ อืม
ตัดพ้ามาที่คุณอู๋คุณอู๋บอกว่าเสียงที่เขารูดซิปอะ
ครับ
เออเสียงที่ได้ยินว่ารูดซิปอะเขาก็ได้ยินนะ
อืม
แต่เขาคิดว่าแฟนเขาว่าจะรูดแล้วก็ออกไปเข้าห้องน้ำเขาก็เลยไม่ได้ลืมตาขึ้นมามอง
โอ้โห อ่า
จนกระทั่งถึงตอนเช้า <coughs> ทั้งคู่อะค่ะก็รีบเก็บของ รีบเก็บเต็นท์อะไร
อืม
กำลังจะแพ็คไว้หลังมอไซค์อะค่ะ
ครับ
คุณอู๋เขาเลยหันไปถามแฟนว่าเออเมื่อคืนออกไปฉี่มาหรออะไรเงี้ย
อืม
แฟนเขาบอกเปล่า แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร
อืม
จนกระทั่งออกมาจากลานกลางเต็นท์นั้น
ครับ
แฟนคุณอู๋เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาเห็นทหารอย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม
แต่งตัวเหมือนทหารสมัยก่อนเหมือนโกโบริเหมือน
อ่า
ไม่ใช่
สมัยสสมัยยุคสงครามนู่นเลย
ใช่ค่ะไม่ใช่ชุดทหารไทยอ่ะ
เออเออเออ
เหมือนเป็นอย่างนั้น
เออ
แล้วแฟนเขาบอกว่าฝันหรือเปล่าแบบเพียคิดไปเองหรือเปล่าเขาอ่ะอุตส่าห์จุดธูปบอกเจ้าที่แล้วนะ
เออ เออ
แฟนคุณอู๋ก็เลยบอกว่า จุดธูปอ่ะจุดกี่ดอก
อืม
แฟนคุณอู๋เออคุณอู๋เขาเลยบอก จำไม่ได้เดี๋ยวพาไปดู
เออ เออ
ทั้งคู่ก็เลย จอด
อย่าบอกนะเออ
ยังไม่ยังไม่ออกมอไซค์ค่ะก็เลยพักเรื่องมอไซค์เก็บของไว้ก่อนแล้วก็เดินไปดูจุดที่คุณอู๋จุดธูป
เออเออ เออ เออ
ปรากฏว่าคุณอู๋อ่ะจุดธูปแค่ดอกเดียว
นั่นไง เอ
<laughs> จุดธูปแค่ดอกเดียวแฟนคุณอู๋เขาก็มองแล้วเขาก็แบบพูดอะไรไม่ออกได้แต่ส่ายหน้า
อ เออ เออเออ
และทั้งคู่ก็ไม่พูดอะไรกันเลยแล้วก็รีบลงออกมาจากลานนั้น
เออ อืมอืมอืม
เลยแบบไม่คิดจะหันหลังกลับไปมองอีกเรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะ
อืมอืม เหมือนเป็นการเชิญ
ใช่ค่ะ
จุดธูปดอกหนึ่งคือเป็นการเชิญเป็นการเรียก
ค่ะ
นะครับคือไม่รู้เหมือนกันว่าตั้งใจหรือเข้าใจผิด
ค่ะ
หรือลืม
หรือลืมใช่
น่าจะลืมแหละ
ค่ะ
เออคือธูป มีดอกเดียวก็จุดดอกเดียวแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมใช่ค่ะ
เออนะครับแล้วก็ไอไอ สถานที่กางเต็นท์ลักษณะแบบเนี้ยต้องดูดีๆนะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราไปแล้วเราไม่มีคนอื่นเลยอ่ะผมว่า มัน
น่ากลัว
เออมันมันต้องดูอะถ้าไม่มีคนอื่นเลยไม่มีเพื่อนเต็นท์คนอื่นลองดูเจ้าหน้าที่ด้วย
ค่ะ
ว่าเขาอยู่ใกล้เราหรือเปล่าสมมุติว่าถ้ามันมีเหตุอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาจะได้มีคนช่วยเหลือ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าอย่าลืมว่ามันเป็นป่าเป็นอะไรพวกนี้เอา
สัตว์ป่า
เรามองถึงเรื่องสัตว์ป่าสัตว์เลื้อยคลาน
อืม ค่ะ
เออนะครับแต่นี่เขาไม่ได้ไม่ระบุที่บอกไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเป็นที่ไหน แต่ไม่ไกลจากกรุงเทพ
บอก ใช่แต่บอกไม่ได้
อันนี้ ไม่ต้องรู้ก็ได้แต่ถ้าเป็นคนอื่นไม่รู้ว่าเขาไปที่ไหนแต่ถ้าเป็นไอแบน
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ เลอะ
อีตอง ไออีตอง ไอ้นี่นะเรื่องเล่าเรื่องเดียวใบตอง
ใช่
เออไปแล้วตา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 ไปแล้ว
การเดินทางมีที่เดียว
โอ้ยจุดหมายปลายทางของเขาบ้านอีตอง
ค่ะ
เออขิงบ้านอีตองไม่ได้มาเพราะโชคช่วย
<laughs>
อันนั้นก็ขอบคุณด้วยกันแล้วกันนะครับเรื่องที่ส่งมาจากเมลอย่างที่บอกว่าเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็ฝากมาเป็นเรื่องราวพิมพ์มาเป็นตัวหนังสือแล้วก็ส่งมาที่อีเมลของรายการที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
the ghost radio thailand at gmail dot com นั่นเอง
ค่ะ
นะช่วงท้ายรายการน้องๆเขาก็จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว